สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ก็มาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้เป็นรถอ่าปีหกสี่นะครับจดทะเบียนปีหกสี่นะครับใช้งานน้อยมากนะครับแค่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับรถพื้นฐานดีนะครับอ่าเจ้าของเดิมเป็นซื้อสดมานะครับเป็นอ่าทำงานเป็นเป็นงานฟาร์มงัวน้องครับเนาะ อ่าครับคันนี้อ่าเครื่องเกียร์ดีนะครับ ชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับ เครื่องนี่คือไม่ต้องอู้ถึงเลยนะครับนี่ครับคันล่างกับสีเดิมหมดนะครับ นะครับชุดเอ่อในส่วนของชุดคันหน้านะครับลูกมงลูกหมากอย่างกับเดิมหมดนะครับ ล้อเดิมเดิมเลยครับยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถอนคลัตช์ยังบ่เคยตัดเตี่ยมากอย่างก็อยู่ครบหมดนะครับสีสันห้องโดยสารก็สวยงามนะครับ นี่นี่เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับนี่ครับรอยถลงถลอกอย่างก็ อ่าเป็นเดิมๆหมดนะครับเป็นสีเดิมโรงงานเนาะอ่าครับยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะครับกระทะล้อหลังสีเดิมนะครับมีแตกมีร้าวอย่าง นะครับเอ่อในส่วนของชุดท้ายนะครับชุดท้ายนี่แห้งดีขนาดนะครับชุดท้ายนี่เดิมหมดมากอยู่ครบหมดนะครับ เนาะอ่าแล้วก็แห้งดีมากครับสีสีเดิมหมดนะครับเนาะครับนี่ครับส่วนตัวเพลา พี ที โอ ก็ยังบ่เคยใช้งานครับเลี่ยมหมับนะครับอ่า นี่ครับกันนี่นี่ไขซ่อหาอยู่นะครับรถใช้งานน้อยสภาพดีมากเลยนะครับสีเดิมทั้งคันเลยนะครับคันนี้ก็ อ่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับแป๊บเปิบนี่ครับสีเดิมหมดนะครับ นะครับนี่ นะครับมากเครื่องครบหมดอะนะครับลุงมงลุงมาก คันหน้ามีมากครบหมดนะครับนี่ครับ สวยเดิมโรงงานนะครับอ่านี่ อ่าคันนี้เปิดราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ามีอุปกรณ์สองชิ้นมีใบดันหน้าแล้วก็ผ่านหก ฝาจ้างนะครับอ่ะ ลองมาฟังเสียงเครื่องนะครับนี่ครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับอ่าเครื่องแน่นอยู่นะครับเครื่องแน่นอยู่นะครับ อ่าในส่วนของระบบไฮดรอลิกอย่างกระจ่างนะครับผมก็เช็คในเบื้องต้นละนะครับ อ่าใบลงใบดันนะครับตัวชุดท่านะครับขึ้นลงเร็วตามปกตินะครับอ่าครับ พวกอ่าในส่วนของพวงมาลัยก็อย่างก้าที่ผมลองอ่าหมุนลองนี่พอก็ ยังแน่นอยู่นะครับพวก handling ต่างๆนะครับเกียร์เกอร์นะครับยังยัง กระชับอยู่อ่าครับก็ยังแน่นอยู่นะครับ เดินหน้าถอยหลังกับปกตินะครับมีเสียงเคกเสียงฮอนอย่างอะนะครับนี่ครับ การระบบเกียร์ก็โอเคนะครับ อ่า ขับเคลื่อนไปนี่แบบ smooth เลยครับคือเหมือนเหมือนรถใหม่เลยอะเนาะเพราะว่ารถใช้งานมาน้อยนะครับอ่าครับ ควันมีไหล เครื่องบะไอ้น้ำบะดันนะครับรถรถปีใหม่เนาะ ครับ นี่ครับ ก็ อ่าการใช้งานนะครับถอยเดินหน้าถอยหลังเนาะครับเนาะอ่าครับตามปกติครับ อ่าครับใครหาอยู่นะครับอ่าตัว แอล ห้าสิบ เอ พี เป็นรถ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับเครื่องยนต์สี่สูบประมาณ สองพันสี่ร้อย ซีซีเนาะครับเนาะอ่าครับนี่ ครับใช้งานกับปกติครับอ่าครับทางล่างก็จะมีเช็ค อ่าก่อนส่งให้นะครับเช็คพร้อมใช้งานให้ นะครับ อ่าครับนี่ครับ อ่า ครับ พี่น้องท่านที่สนใจนะครับรถไถมือสองเช็คพร้อมใช้งานนะครับอ่าโทรติดต่อมาได้ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ อ่า ติดถนนสายตาล่อห้วยเป้งครับ อ่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี หกสี่ ชั่วโมงใช้งานแค่ ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับสีเดิมทั้งกันนะครับใครซ่อหาอยู่นะครับเอาไว้ลงงานไหลกะลงงานนากับไปดีนะครับอันนี้เป็นอีกกันหนึ่งตึง ตอบโจทย์นะครับใครซ่อหาอยู่นะครับ อ่ะ โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับร้านติดถนนใหญ่สายตาล่อห้วยเป้งนะครับฝากไว้ตัวด้วยครับขอบคุณครับ